สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมือนี้นะคะหญิงเบลลาพาทุกคนนะคะ มากินตำบักหุ่ง <laughs> ร้านตอกแตกนะคะร้านใหญ่ร้านใหญ่ตอกแตกค่ะพี่น้องค่ะ
Okay.
ที่ว่าเล่อน ตำบักหุ่งแซ่บๆพันไหมคะ มากับหญิงบีพี่น้อง
ใช่
สวัสดีค่ะ
อยู่ดีกัน
นั่งไงจ๊ะ
โต๊ะริมเลยคุณสาว
พี่น้องเริ่มเอากล่องดีๆ มากับหญิงบีเออกระสวยได้เลยเห็นมาเนี่ย
เออ แต่ให้ฉันสวยนะเด้อแต่มันบ่ได้เอากล้องสวยมาน่ะ
เออเลิศโยเลิศโย อันนี้ตามข้าวโพดอ๋อ
อันนี้ก่อนนะอืม
ว้าว
อืม
อันนี้ตำ
ตำข้าวโพดกุ้งสุก
ตำข้าวโพดทุ่งสุกแล้วก็ตำไทย
ตำไทยข้าวโพดตำไทย
ข้าวโพดตำไทยแล้วก็อันนี้เหลา
อืม
ปลาหมึกแล้วก็หอยนะคะแล้วก็
อืม
ปีกไก่ทอดน้ำปลากับพี่น้อง ทุกคน
เอาแบบฉันจะเบิดแล้วกัน นี่เด้อ ลองกินข้าวมีไงเด้อสาว
โอ้ยแมน พี่น้องมันจะแสบแห้ง
ฉันกินหอนหางมันเนี่ย
เลยแมนเลิศ
อืม
แสบปะคะพี่น้อง
นัวค่ะ
มาน้ำหญิงบีค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะเก๋ๆ
มาค่ะเดี๋ยวจะพาไปเล่นกับน้องแมวแต่ว่าเราไปสั่ง
อาสคาเฟ่นะคะมีนี่เหมือนมีน้องหมากับน้องแมวเลย ดูดีเลย เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ
เชิญค่ะ
จ้า แล้วน้องอยู่ไหน แมนว่าสิมาเล่นกับน้องหมาพี่น้องแต่ว่าขนมแบบน่ากินมากเลย ได้เดี๋ยวให้ดูขนมก่อนนะคะ เราจะไปเล่นกับน้องทุกคน
Okay.
บรรยากาศร้านก็จะมีน้องแมวน้องหมานะคะมีหมอนที่เป็นหมา ที่เป็นแมวค่ะทุกคนนะคะ บรรยากาศร้านแบบดีน่านั่งมากเลยทุกคน มาดูน้องทุกคน
เลยปกติน้องจะนอนในเปลนะ
อ๋อใช่ไหม
ร้อน
อุ้ยมีน้องอยู่ในไห
นี่ตัวนี้ชื่อมิเชล
จ้าเอ
ร้อน
นอนแบบว่าสบายใจเลย
เออเธอดูตัวนี้
อุ้ยเธอดูตาน้องสิแบบว่า
เล็บยาวมากเลย
อุ้ยน่ารักจังเลยยิงบีหนวกงามสวัสดีค่ะ
เต็มไปหมดเลยนะ
สวัสดีค่ะ คนสวย หนาคือจังลูกเธอจังตัวนี้ นะคะอัสนะคะ ก็คือร้านตั้งอยู่ที่ทางออก อุดรธานีนะคะ เส้นไปหนองคายค่ะทุกคนค่ะ ใช
ถ้าถ่ายรูปนี่คือจะสวยมากเลย
่ สวยมาก อันนี้เบลสั่งนะคะแบล็กมะพร้าวนะคะ มะพร้าวที่เป็นช่อมะพร้าว หญิงบีนะคะ
ส้ม
สั่ง
ยูสุ
แบล็กส้มยูสุนะคะทุกคน บรรยากาศร้านดีมาก มาเบิ่งน้องแมวกับน้องหมาค่ะ
ตอนนี้
ค่ะน้องหมา อุ้ยหญิงบี
โจของเธอแล้วหญิง
มือโจเค้กเนาะ สวัสดีค่ะ ผมชื่อลาวาครับ ผมชื่อลาวาครับ
ตอนนี้
เขาชอบพูดนะ
กำลังเป็นวัยรุ่น
เฮ้ยน่ารักจังเลย
ลาวาแก่แล้ว นั่งตรงกลางก็ได้ค่ะ สวยดี
น้องชื่อลาวากับเอสกิโมนะคะ เฮ้ย เอาให้เบิ้งเค้กค่ะพี่น้อง อันนี้แซ่บแซ่บแต่ว่ากินไปครึ่งนึงแล้ว ถามว่าอร่อยจริงค่ะทุกคน